Well, I've been thinking about you, and I think you'll have to listen, because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oilly Diary นะคะ Oilly Diary วันนี้นั่นก็คือออยจะมารีวิวนะคะ สีผมที่ช่วยปกปิดผมขาวนะ คือแบบว่า คือเป็นเหมือน เป็นเหมือนกันไหมว่า พยายามที่จะหาผลิตภัณฑ์ที่มันช่วยปกปิดผมขาวนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือแบบว่า ผมขาวเยอะมากนะคะ ซึ่งออยเป็นคนที่แบบว่า ออยไม่ค่อยที่จะถอนผมขาวออกเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรกลัวมันคันนะคะ ก็คือออยไม่อยากคันอะอยากจะเกิดอยากจะงอกอยากอะไรอะอยากจะขาวก็ขาวมานะคะ เดี๋ยวฉันจะหาวิธีที่แบบว่า เอายี่ห้อไหนมาย้อมนะคะ ให้มันดำนะคะ ถ้าเกิดว่าจะตามถอนถอนถอนทุกเส้นมีหวังว่าผม <laughs> ไม่อยากจะบอกว่ามันเยอะมาก ถ้าถอนออกก็คือผมบางจ้ะ <laughs> บอกตรงๆเลยนะคะ ก็คือออยไปเจอ ครีมย้อมผมยี่ห้อหนึ่งนะคะที่บิ๊กซีเนาะ เออ ก็เฮ้ยที่บิ๊กซีเราเรายังไม่เคยเห็นยี่ห้อนี้นะคะ ก็เลยแบบเฮ้ยลองซื้อมาเล่นดู <laughs> ลองซื้อมาเล่นไม่ใช่ของเล่น ลองซื้อมาทำดูนั่น ลองซื้อมาทำดูนะคะ นั่นก็คือ So Young Herbal Speed Color ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมจากเกาหลีนะคะ สาวโครง Korean หรือว่าคนไหนที่หลงไหลความเป็นเกาหลีก็น่าจะชอบนะไอ้ว่านะ ซึ่งแบบว่าเขาเคลมไว้นะทุกคนว่า look so young in three minutes ก็คือแบบว่า จะทำให้คุณอ่ะดูอ่อนลงดูเด็กลงใน สาม นาทีนะคะ คือแบบว่าเขาเคลมถึงขนาดนั้นเลยนะคะว่า เร่งสปีดปิดผมขาวทันใจใน สาม นาทีนะจ๊ะ แล้วก็ล้างออกง่ายไม่ทิ้งคราบนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งคราบบนสุขภัณฑ์หรือว่าอ่างล้างหน้าในห้องน้ำนะคะ ไม่ทิ้งคราบสกปรกไว้นั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็ ดีนะ อันนี้คือแบบดีเพราะว่าโดยส่วนตัวก็มีปัญหานั้นเหมือนกันว่าเออหยุดลงอ่างอ่างเราสีขาวแล้วมันเป็นรอยอะทุกคนนะ ไม่มีกลิ่นฉุน อ่อนโยน ปลอดภัยและสามารถทำได้บ่อยนะคะ เพราะว่าไร้แอมโมเนีย สีสวยติดทนนานนะคะอ่ะโอเค เราไปดูกันว่าก่อนและทำเป็นยังไงนะคะ อันนี้ออยถ่ายวิดีโอไว้นะคะ ภาพเนี้ยวิดีโอเนี้ยเป็นวิดีโอที่ออยถ่ายไว้ก่อนทำสีผมนะ เป็นยังไงล่ะคะ ขาวไหม สภาพคือเป็นแบบนี้เลยทุกคน คือแบบเป็นคนหนึ่งผมยาวเร็วมาก จะต้องเติมโคนทุกสี่สัปดาห์นะคะ ออยจะต้องเติมโคนทุกสี่สัปดาห์ และเนี่ยก็คือแบบเป็นอย่างนี้แหละ จะให้ถอนก็ถอนไม่ได้นะ ถ้าถอนนี่คือผมบางเลยนะจ๊ะ ครีมปิดผมขาวโซยางมีอะไรดีนะคะ ทำไมออยถึงเลือกนะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของโสมค่ะ เขามีส่วนผสมของโสมเกาหลีนะคะ มี argan oil แล้วก็สาหร่ายทะเลนะ ที่ช่วยฟื้นฟูสุขภาพผิวทำให้ผิวเงางามนะคะ ส่วน argan oil เนี่ยก็เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวนะคะ ลดการชี้ฟูของเส้นผม ส่วนโสมนี่คือเราก็รู้ดีอยู่แล้วว่าคุณสมบัติของโสมเนี่ยคือแบบมันดีทั้งภายในและภายนอกนะคะ แล้วก็ตัวโสมเนี่ยก็ยังกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต แล้วก็ช่วยล้างสารพิษนะคะ ลดผมหลุดร่วงนะคะ ขั้นตอนของการทำอ่ะเขาก็บอกว่าไม่จำเป็นจะต้องสระผมเลยนะจ๊ะ ไม่จำเป็นจะต้องสระผมก่อนเลย แล้วก็ทำในขณะที่ผมแห้งสนิทเท่านั้น ผมแห้งสนิทเท่านั้น แล้วก็ชโลมครีมลงไปนะคะ โดยให้ทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีนะคะ หากทิ้งไว้นานกว่านี้สีที่ได้จะกลายเป็นสีดำ คือแบบว่า <laughs> ออยเพิ่งมาอ่านข้อความนี้หลังจากที่ตัวเองทำเสร็จนะคะ ฉันทิ้งไว้ สามสิบ นาทีอะทุกคน ความดำแค่ไหนดูจ้ะ จากที่สีน้ำตาลนะจ๊ะ จากที่ฉันเลือกสีน้ำตาลเพราะว่าอยากจะให้หน้าตัวเองไบรท์นะอ่ะ อันนี้คือแบบสีที่เขาทำมาในซองนะคะ ว่าเออประมาณสีนี้มันจะได้เฉดไหนเฉดไหนสีไหนอะไรประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้นะ แต่กลับมาที่ฉัน เขาให้เขาให้ทำทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออก ยิ่งปล่อยไว้นาน ยิ่งทำให้สีดำ ซึ่งอีฉันทิ้งไว้ สามสิบ นาที เพราะความเคยชินที่ว่าผมเส้นใหญ่ ผมติดสียากนะคะ โดยทำสีแต่ละครั้งฉันจะทิ้งไว้ สามสิบ นาที แล้วพอทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วจะอัดคลิป แล้วเพิ่งมาเจอข้อความนี้คือแบบ <laughs> อ่ะ สีน้ำตาลที่ฉันใฝ่ฝันไม่ได้จ้ะ พอทำไปแล้วนะคะ เรามาเช็คสี เรามาเช็คสีผมกันว่าสีผมที่หลังจากที่ทำ ด้วยครีมปิดผมขาวโซยังแล้วจะเป็นยังไงนะคะ
วิธีลงของออยนะคะ ออยจะลงผมส่วนล่างก่อนเนาะ แบ่งครึ่งผมแล้วก็ค่อยลงไปนะคะ เพราะว่าออยทำเต็มหัวเนาะ ไม่ใช่แบบว่าแค่โคนนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย ยาวลงมาเน้นขยี้ตรงส่วนโคนนะคะ เพราะว่าแบบโคนเราแบบขาวโพลนมาก คือแบบผมขาวเยอะมากอะ
ครีมปิดผมขาว So Young แล้วจะเป็นยังไงนะคะ นี่เปิดให้ดูทีละช่อทีละช่อ แล้วก็ให้จินตนาการไปก่อนหน้านี้คือก่อนและหลังทำนะคะ เขาค่อนข้างที่จะปกปิดได้ดีเลยนะคะ ต้องใช้คำว่าค่อนข้างที่จะปกปิดได้ดีเลย ถ้าให้คะแนนเนี่ยออยให้เก้าเต็มสิบออยให้เก้าเต็มสิบนะ อ่ะออยให้เก้าเต็มสิบเนี่ย เปิดดูเลยมันก็จะอย่างเงี้ย คือแบบสามารถแบบปิดผมขาวแบบในระดับที่ออยพึงพอใจนะ เก้าเต็มสิบเลยพูดได้เลยนะคะ แต่ว่า ข้อเสียอันนี้คือประสบการณ์ จากอีฉันนะ วงเล็บขีดเส้นใต้หมายเหตุอะไรอย่าง ประสบการณ์จากฉันนะคือ ด้วยความที่เราชินกับเราขยี้ผมนะคะ เพื่อจะให้ครีมมันซึมเข้าไปในเส้นผมนะคะ คือช่วงที่เราขยี้ผมนะ ลงเสร็จแล้วนะ ในช่วงที่ขยี้ผม ออยรู้สึกแบบว่า ออยรู้สึกแสบอะ ออยรู้สึกแสบร้อนอะถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะนะ แต่ว่ายิ่งเขย่าแรงๆอะ ยิ่งแบบแรงๆอะ มันยิ่งแสบยิ่งร้อนนะ แล้วก็สักพักแล้วเราก็แบบค่อยๆลูบ ค่อยๆลูบ ค่อยๆแบบว่า เพราะว่าเราอยากให้สีมันกินผมขาวไม่อะไรหรอก มันก็ยังร้อนอยู่รู้สึกร้อนแสบอยู่สักพักนะคะ แต่พอออยหยุดน่ะ ออยหยุดแล้วออยเก็บผม เก็บผมนะคะ เพื่อจะรอให้ครีม ทำสีผมมันทำงาน ความแสบความร้อนนั้นมันหายไป ซึ่งออยก็เลยคิดว่า อ๋อ การที่เราไปขยี้ไปอะไรเนี่ย มันเป็นกระตุ้นทำให้ ครีมนะคะ ทำให้เราแสบร้อน แต่ว่าผ่านไปสองนาทีนะทุกคน ผ่านไปแค่สองนาที ก็ไม่ได้ร้อน ไม่ได้แสบอะไรนะคะ จนออยล้างออกก็คือแบบไม่มีปฏิกิริยาแพ้หรือว่าอะไรนะ พอล้างออกเสร็จนะทุกคน พอล้างออกเสร็จสระผมอะไรเรียบร้อย ความที่สัมผัสได้ ความที่สัมผัสได้เลยคือเส้นผมนุ่ม เส้นผมนุ่ม ไม่กระด้าง ไม่ชี้ฟูนะคะ กลิ่นของเขา เขาบอกว่าไม่มีแอมโมเนีย ถามว่าออยยังได้กลิ่นไหม ออยได้กลิ่นนิดนึง ได้กลิ่นนิดนึงนะคะ ก็คือ กลิ่นก็อยู่ในระดับที่แบบว่าไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายนะคะ เคยทำที่เขาเคลมว่าไม่มีแอมโมเนีย แล้วกลิ่นเหม็นมันชัดกว่านี้ กลิ่นฉุนมันชัดกว่านี้ แต่เนี่ย ระดับกลิ่นฉุนของเขาอยู่ในระดับที่โอเค เราคิดว่ามันมันไม่ได้แรง มันก็ได้กลิ่นนิดนึง แต่มันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรค สักเท่าไหร่มากกว่ายี่ห้ออื่นนะ ยี่ห้ออื่นบอกว่าไม่มีแอมโมเนีย แต่กลิ่นก็ยังฉุนกว่านี้นะคะ ปกติเนี่ยเวลาที่เราทำสีผมคือก็ต้องเข้าใจนะว่าปลายผมของเราแบบว่าผมมันก็จะแบบแห้งนะคะ หลังจากที่มันผ่านสารเคมีมานะ แต่เนี่ยไม่แห้งนะคะ ไม่แห้งเลย ก็คือพอใจแบบผมนุ่ม ผมลดการชี้ฟู ไม่มีกลิ่นนะคะ ปกปิดผมขาวได้ค่อนข้างที่จะดีนะ อันนี้ออยขอแนะนำเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่า ในแอปส้มมีนะ ราคาถูกกว่า Big C บอกเลย ในแอปส้มมีราคาถูกกว่า Big C นะคะ แต่ว่าก็ก็หาหาหน่อยแล้วกัน แต่ก็แบบว่า ก็ไม่รู้ว่าของจริงของปลอม ต้องบอกว่ามันการันตีไม่ได้อะว่าร้านไหนจริงร้านไหนปลอมใช่ไหมแต่ว่าถ้าบิ๊กซีนี่ของจริงแน่นอนค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะมีปัญหาแบบออยนะคือแบบผมขาวขึ้นเร็วมากนะคะก็แนะนำเลย So Young Herbal Speed Color ค่ะอันนี้ใน Big C ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะออยใช้ไป อยากจะบอกว่าปกตินะอ่ะดูผมเราปกติ เราใช้ ครีมปกปิดผมขาวนะคะปกติจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดซองถ้าหกซองนี่มันจะแห้งนิดนึงจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดซองนะคะ ถึงจะทั่วผมแล้วเพราะว่าเราผมหนาแล้วก็ผมยาวแต่ว่าไอโซยางเนี่ยออยใช้แค่ห้าซองนะจ๊ะซื้อมาแปดซองใช้ไปห้าซองเดี๋ยวอีกสามซองเอาไว้เติมโคนเนาะถ้าใครสนใจก็นั่นแหละค่ะหาซื้อได้เลยนะคะออยการันตีว่าเฮ้ย ผลิตภัณฑ์ของเขาใช้ได้เลยทีเดียวดีทีเดียวนะคะ โอเควันนี้ลาไปก่อนแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ